สวัสดีครับวันนี้สหรวมยาและอุปกรณ์แพทย์นะครับวันนี้จะมาแนะนำนะครับรถเข็นอเนกประสงค์นะครับคันนี้นะสามารถนั่งแล้วครับนั่งถ่ายได้นะครับแล้วก็ปรับเอนนอนได้ด้วยนะครับฟังก์ชันครบครันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตให้ดูกันนะครับตัวนี้นะครับ นี่ทำจากโครงนะครับอลูมิเนียมอัลลอยนะครับกันสนิมอย่างดีเลยนะครับสามารถเปิดนะครับ เปิดฝานะครับ นั่งถ่ายทำธุระได้นะครับตัวนี้ อันนี้เป็น บุด้วยนะครับตัวยางอย่างดีนะครับอันนี้ผ้ายาง พี วี ซี อย่างดียกขาได้นะครับปรับนอนได้ ตัวเบาะนะครับเบาะรองหมอนรองคอเนี่ยนะครับสามารถเลื่อนได้นะครับ เราถอดเลื่อนนี่ตามความสูงนะครับของผู้ใช้งานได้เลยครับ ผมจะลองปรับนะครับ ปรับเอนนอนให้ดูครับนี่เบื้องต้นก็เขาจะมีที่ให้กำแบบนี้ครับกำเราก็เลื่อนเลื่อนลงมาได้เลย อันนี้คือปรับสุดเลยนะครับ ก็เกือบจะหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยนะครับแล้วก็ค่อยๆขยับ ขยับขึ้นนะครับได้ ลักษณะนี้นะครับ กลไกการปรับก็ง่ายนะครับแล้วก็จะมี นี่ตัวกันหงายหลังให้ด้วยนะครับสองตัวนี้ก็จะช่วย พยุงนะครับเวลาเราปรับเอนนอนเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะหงายหลังนะครับเพราะว่าเขาจะมีตัว ล้อกันหงายหลังนะครับสามารถกันหงายหลังได้นะครับปลอดภัยกับการใช้งานนะครับ คันค่อนข้างใหญ่นะนั่งสบาย แล้วก็สามารถยกขาได้นะครับนี่เรายกขาเราทำแบบนี้ได้เลยนะครับเวลาผู้ใช้งานนั่งนะครับปรับเอนนอนเนี่ยสามารถยกขา อิสระต่อกันนะครับยกขาได้ทั้งสอง สองข้างเลยเวลาจะเก็บนะครับเราก็เพียงแต่ปรับแค่นี้เองครับเขาก็จะเก็บให้ละ ตัวนี้ก็สามารถเปิดนะครับที่พักน่องได้ด้วยครับ ที่พักน่องก็เลื่อนระดับได้ด้วยนะเลื่อนระดับได้สามระดับนะครับ อันนี้ผมจะเซตให้ดูช่วงตรงกลางครับตรงกลาง ครับเราก็อย่างนี้ก็เปิดไปครับ สามารถปรับสูงได้ปรับต่ำได้ครับ สวยงามพับได้นะ แล้วก็ตัวขาเนี่ยนะครับ ที่พักขาสามารถถอดได้เคลื่อนย้ายง่ายนะครับ ตัวนี้นะครับเวลาเราเอารถเข็นขนาดใหญ่ขนาดนี้นะครับมามาเทียบนะครับกับเตียงหรือเก้าอี้นะครับสามารถที่จะยกนะครับ นี่ ที่พักแขนออกได้เลยทั้งสองฝั่งนะครับสามารถยกได้ เราสามารถเคลื่อนย้าย คนไข้นะครับหรือผู้ใช้งานได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับเพียงเราล็อกล้อนะครับ เราล็อกล้อไว้นะครับสองข้างเนาะ เราก็สามารถที่จะย้าย ผู้สูงอายุนะครับหรือผู้ใช้งานได้ง่ายขึ้นครับพอเราเขานั่งเสร็จแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ปิดนะครับปิดเรียบร้อยเลยง่ายๆแค่นี้ครับ นี่ อย่างตัวขาเนี่ยนะครับ เวลาเราใช้ในการเดินทางเนี่ยเราสามารถถอดได้นะครับ เพียงแค่เราเปิดตรงนี้นะครับ เราก็ยกนะครับ ทั้งอันเขาจะขึ้นมาเป็นชิ้นแบบนี้เลย แล้วเราก็พับเก็บครับ พับเก็บแยกไปครับ ทั้งสอง สองชิ้นส่วนเลยนะครับ นี่ ง่ายๆครับ เวลาเราจะใส่แล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ ใส่เข้าไป ผมเปิดนี่ก่อน ใส่เข้าไปแล้ว อ่า แล้วก็ อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ใส่เข้าไป ให้ลงล็อก อ่ะ แค่นี้เองครับ เขาก็จะมีล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาจะ จะดึงออกเราก็กดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ยกขึ้นนะครับ เวลาเราจะพับขาลงใช่ไหมครับ แล้วก็ดึงขึ้นตรงนี้ อ่า แค่นี้เองครับ ง่าย นี่เราสามารถปรับน่องได้ ตัวล้อนะครับ ก็เป็นล้อ อันนี้เป็นล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กกันน้ำนะครับ อย่างดีเลย สวยงามครับ ผู้ใช้งานก็สามารถเข็นได้เองด้วยนะ มีที่ให้จับด้วยครับ ใครที่มีผู้สูงอายุนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ อยากจะได้รถเข็นแบบอเนกประสงค์นะครับ คันเดียวจบอยู่ที่บ้านนะครับ ใช้อยู่ที่บ้านเป็นหลักก็รุ่นนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ได้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อที่ร้านได้นะครับ ยินดีให้คำแนะนำ ขอบคุณครับ